อยากทำวิดีโอสอนออนไลน์นะครับทำวิดีโอสร้างตัวตนลง YouTube ลงแฟนเพจแต่ว่าไม่อยากจะออกหน้ากล้อง แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นใช้โปรแกรมอะไร วันนี้ผมมีโปรแกรมที่ใช้ได้ทั้งฟรีและแบบเสียเงินนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองมาแนะนำกัน ตอนท้ายคลิปนะครับก็จะมีแนะนำนะครับว่าเราจะเริ่มต้นทำเนื้อหาคลิปแรกเนี่ยเกี่ยวกับอะไรดี ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ใครที่อยากมีอาชีพเสริมสร้างรายได้ทำงานที่บ้านได้นะครับ หาเงินออนไลน์ ติดตามช่องผมไว้นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอแรกนะครับก่อนอื่นถามเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามีใครบ้างครับที่กลัวที่จะออกหน้ากล้องครับไม่ชอบที่จะให้คนอื่นมาเห็นว่าเราเป็นใครนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าใครยังกลัวหน้ากล้องอยู่บ้างนะครับย้อนไปประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับที่ผมได้เริ่มต้นทำคอร์สออนไลน์แล้วก็เริ่มสร้างตัวตนนะครับก็จากคนธรรมดานี่แหละครับอยู่ๆก็กลายเป็นคนที่มีคนตามนะครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับมันเริ่มต้นจากการที่ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Camtasia นะครับราคาเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแพงนะครับก็กัดฟันซื้อเลยนะครับอัดหน้าจอเลยครับอัดหน้าจอคอมแล้วก็พูดอย่างเดียวนะครับพูดพูดพูดนะครับแชร์เทคนิคต่างๆนะครับใช้เมาส์คลิกคลิกคลิกแค่นี้เองครับก็สามารถสร้างรายได้หลักล้านได้นะครับเพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะครับโดยซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมเนี่ยที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับชื่อว่า loom ดอท คอม นะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยนะครับราคาถูกกว่านั้นมากเลยนะครับก็คือมีทั้งแบบใช้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยถูกสุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ประมาณ ห้า เหรียญนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนถือว่าถูกมากๆเลยนะครับถ้าเราซื้อรายปีเนี่ยก็ตกแค่เดือนละ สี่ เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แนะนำว่าใครอยากจะเริ่มต้นนะครับทำเว็บออนไลน์นะครับทำคอร์สออนไลน์นะครับหรือว่าทำวิดีโอสอนออนไลน์นะครับก็ใช้ Loom ดีที่สุดนะครับตอนนี้สำหรับคนที่ไม่อยากจะให้คนอื่นเห็นหน้านะครับเราสามารถเลือกได้เช่นกันครับว่าเราจะไม่ให้แสดงหน้าเราก็ได้ หรือว่าจะให้เห็นหน้าเรานะครับเป็นวงเล็กๆนะครับอยู่มุมล่างของจอนะครับแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันโปรแกรมนี้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ
ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ loom ดอท คอม l o o m ดอท คอม นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรานะครับ get Loom for free ตรงนี้เราสามารถนะครับสร้าง Account ใหม่ด้วยการใส่อีเมลนะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเราจะใช้ล็อกอินด้วยการใช้ Google นะครับ หรือว่า Gmail ที่เราได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับ นี่ผมก็ใช้เป็น Google นะครับ ตรงนี้เราก็กด I agree นะครับเดี๋ยวเขาจะถามว่าเราจะใช้ทำอะไรนะครับ เราก็จะเป็น personal use นะครับ นี่ก็ตอบคำถามเข้าไปนะครับ จะมีให้เลือก สอง อย่างก็คือโหลด desktop app คือมันจะเป็นแอปอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับ เวลาใช้เราก็ดับเบิลคลิกอย่างเงี้ยนะครับ กับอีกแบบนึงก็คือเป็น extension ใน Chrome นะครับ ก็คือเวลาใช้เนี่ยก็คลิกนะครับตรง extension ที่อยู่บน Chrome นะครับ อันนี้ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ของผมเนี่ยก็คือได้โหลดนะครับติดตั้งตัวที่เป็น desktop app เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเราก็ติดตั้งบนคอมนะครับง่ายๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าของ Loom นะครับ Account เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูราคากันก่อน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีราคานะครับ สี่ แบบ แบบแรกก็คือฟรีนะครับ ฟรีนี่ก็คือแคปหน้าจอนะครับ record หน้าจอได้นะ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นตัว Pro นะครับ ก็คือ ห้า เหรียญต่อเดือน ก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ บาท มีเครื่องมือก็คือสามารถวาดรูปได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่รายละเอียดต่างๆ ได้เพิ่มนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ห้า เหรียญต่อเดือน ถ้าแบบว่าใช้เยอะกว่านี้ก็คือเนี่ยครับ เป็น Business เป็น Enterprise นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้แค่ตัวเดือนละ ห้า เหรียญก็พอนะครับ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างเงินได้มากกว่า ห้า เหรียญต่อเดือนเนี่ยนะครับ มันก็คุ้มแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะลองใช้เนี่ยก็ลองอัปเกรดเลยนะครับ หรือว่าจะลองใช้ตัว Basic ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนวิธีใช้งานนะครับ เราก็เปิดนะครับ เปิดไอตัวที่เป็นแอปขึ้นมานะใครใช้ Chrome นะครับ ก็ใช้ตัว extension ที่อยู่บนนี้นะครับ ก็คลิกขึ้นมานะครับ พอเราคลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันก็จะมีมุมซ้ายเนี่ยนะครับ เป็นหน้าเรานะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เราสามารถนะครับขยับขยายนะครับ ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ อยากจะให้ใหญ่ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อยากจะให้เต็มหน้าจอเลยนะครับ ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย หรือว่าเราจะไม่อยากจะโชว์หน้าเรานะครับ เราก็ปิดก็หายไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น screen only นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เลือกกล้องนะครับ ว่าเราจะเอากล้องไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เลือกไมโครโฟนนะครับ ว่าจะเอาไมโครโฟนตัวไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะโชว์หน้านะครับ ก็ใช้ตัวแค่ screen only นะครับ เสร็จแล้วก็อัดหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็พูดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Internet Speed very fast นะครับเขาจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตเราโอเคไหมนะครับ ส่วนค่าความคมชัดเนี่ยนะครับ ก็สูงสุดก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ เป็น เอช ดี เสร็จแล้วเราก็กด start recording อย่างนี้นะครับ มันก็จะเริ่ม record ทันทีนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็เรียบร้อยละ นี้เราก็พูดไปได้เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะมีนะครับเมนูด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ Pro เนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับ มันจะมีให้เขียน เราก็เขียนอะไรก็ได้นะครับ นี่ดีงามมากเลยใช่ไหมครับ ปรับขนาดใหญ่นะครับ นี่เล็กใหญ่ได้หมดเลย โคตรดีเลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็กด done ถ้าเราไม่พอใจวิดีโอที่เรา record อยู่เนี่ยเราก็กดลบนะครับ ทิ้งขยะ หรือว่าเราอยากจะหยุดพักนะครับ ไปกินน้ำก็กดหยุด หลังจากที่เรา record อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็กดหยุดตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ เสร็จแล้ววิดีโอของเรานะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงนี้วิดีโอเราก็คือตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูความเรียบร้อยนะครับ ถ้าวิดีโอเราโอเคแล้วนะครับ เราก็สามารถส่งให้คนอื่นได้ด้วยการ copy link นะครับ มันก็จะมี ยู อาร์ แอล ตรงนี้ เราก็สามารถส่งลิงก์ไปให้คนอื่นดูได้นะครับ เรากำหนดนะครับว่าเราจะ link sharing เนี่ยเป็นให้เฉพาะคนหรือว่าให้เฉพาะคนทั่วไปนะครับดู ก็ได้นะครับ ก็คือใครๆก็เข้ามาดูได้ หรือว่าให้เฉพาะคนลิงก์นี้นะครับ copy link สามารถใส่ password ได้ด้วยนะครับ จะเข้าดูเนี่ยต้องใส่ password นะครับแบบนี้ ตรงนี้นี่ก็คือดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาได้ทำวิดีโอนี้ซ้ำนะครับ หรือว่าจะลบทิ้งทำได้หมดเลย ตรงนี้นะครับ edit video เนี่ยก็จะเป็นการตัดต่อนะครับ อย่างเช่นผมจะตัดวิดีโอนี้นะผมก็กด trim อย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าตัดต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กด start trimming นะครับ เราอยากจะตัดช่วงไหนนะครับ เราก็นี่ครับเลือกเลยครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กด remove นี่ครับง่ายๆแบบนี้เอง ตรงนี้เนี่ย call to action เนี่ยก็จะมีเฉพาะคนที่ใช้ package pro นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ call to action ว่าเราจะใส่อะไรนะครับ ใส่ข้อความตรงนี้ได้นะครับ ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ ใส่ลิงก์ตรงนี้ได้ ก็ thumbnail นะครับ ก็คือหน้าปกนะครับ เราอยากจะให้หน้าปกเนี่ยมันเป็นของวิดีโอเนี่ยเป็นยังไง คือสามารถทำครบจบที่เดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เผยแพร่นะครับ ถ้าเราจะเอาขึ้น YouTube เนี่ยนะครับ เราก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เอาใส่ไว้ในคอมเรา ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้ loom dot com นะครับ หลังจากที่เราได้อัดวิดีโอหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมก็จะมาแนะนำว่าเราจะทำเรื่องอะไรดีนะครับ จากวิดีโอก่อนที่ผมได้แนะนำการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ผมได้บอกว่าเราไปดูคำถามในกลุ่มนะครับ Facebook ต่างๆ ว่าเราชอบทำเรื่องอะไรนะครับ อาหารทำเรื่องสร้างตัวตนทำเรื่องอะไรดี Big Bike อะไรดีที่เราชอบเราอยากจะทำเสร็จแล้วเราก็เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมกลุ่มต่างๆ ให้เรามองหาคำถามนะครับคำถามคำตอบ หรือว่าเราอยากจะแชร์ความรู้นะครับ เราได้ความรู้ดีๆมานะครับ ยกตัวอย่างของคุณอุไรวันเนี่ยนะครับเขาก็พิมพ์นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รูป ปัญหาก็คือนะครับ คนเขาก็สนใจนะขอบคุณที่แบ่งปัน แต่ว่าเขาไม่รู้วิธีทำครับ คนเราเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ บางประเภทนี่คือจะต้องบอกให้ละเอียด ถ้าบอกไปงี้เนี่ยเขาไม่เข้าใจนะครับ เริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มเรียนได้ที่ไหนนะครับเนี่ยเห็นโอกาสไหมครับ ถ้าเราทำเป็นวิดีโอเป็นไงครับ คนดูเต็มเลย พอคนดูเต็มเลยแล้ววิดีโอเราตอบโจทย์เขาเนี่ยนะครับเขาก็จะขอเขาไป add เพื่อน เราก็จะได้การที่มีคนมาติดตามเราใน Facebook Profile มันง่ายแค่นี้เองนะครับ เนี่ยขนาดแค่โพสต์รูปอย่างเดียวดูคนมาปฏิสัมพันธ์นะครับ เนี่ยมีไลค์กับ love เนี่ยร้อยยี่สิบสอง ความคิดเห็น สามสิบเจ็ด รายการนะครับอย่างสมมติว่าผมบอกว่าผมทำอย่างนี้นะครับทำ เอส อี โอ แล้ว YouTube Search ดีขึ้นเนี่ยนะครับ มีคนคอมเมนต์เนี่ยนะครับสี่รายการเนี่ยมีคนเห็นเนี่ยเจ็ดสิบ มีคนให้กำลังใจเนี่ยนะครับ มีคนมา action engagement เนี่ยนะครับเจ็ดสิบ คน คนเห็นตึมเลยนะครับ คนเขาก็ทักเข้าไปนะครับ อยากจะรู้จังเลยว่าทำยังไง เราก็ทำเป็นวิดีโอได้หมดเลยนะครับ เนี่ยอย่างคุณมิยาโน่เนี่ยนะครับ คอมเมนต์นั้นเจ็ดสิบ คอมเมนต์เนี่ย แล้วเราก็อยากจะรู้ว่า เอ้ยเขาทำได้ยังไงนะ เราทำเป็นวิดีโอนะครับ อัดลงไปนะครับ จะเอาไปลงในเฟซตัวเอง จะเอามาเผยแพร่ในกลุ่ม เราจะไปลงใน YouTube นะครับ มันเริ่มได้หมดเลยนะครับ มันง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นโอกาสแล้วนะครับว่าการที่เราหาปัญหานะครับ อ่า แล้วก็เราก็ทำวิธีแก้ปัญหามานะครับ แล้วเราก็เริ่มต้นสร้างตัวตนได้เลย
ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้งานเว็บไซต์ที่ชื่อว่า loom dot com นะครับแนวทางในการหาปัญหานะครับ หาคำถามต่างๆ มาสร้างวิดีโอแรกนะครับ ผมได้บอกไว้หมดแล้วนะครับ ใครดูจบแล้วรู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำทันทีนะครับ เห็นว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าจะเริ่มทำทันที ยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งมีประสบการณ์นะครับ จากตอนแรกที่ผมได้ เริ่มนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็คือพูดเออเอออาอาอึกอึกอักอักนะครับ พูดแล้วก็หยุดแล้วก็คิดนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วก็ใช้พวกการตัดต่อช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมพูดไปตลอดแล้วก็ไม่ตัดต่อเลยนะครับ มันจะน่าเบื่อมาก เพราะว่าผมจะหยุดพูดหยุดพูดหยุดแบบนี้นะครับ ยิ่งออกกล้องบ่อย ยิ่งทำบ่อยๆนะครับ ความมั่นใจมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทักษะในการพูดเนี่ยมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าเราพัฒนาขึ้นทุกวัน ความมั่นใจมันก็จะเริ่มมีนะครับ ถ้าเรามีความมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราไปพูดให้คนอื่นฟังเนี่ย คนอื่นเขาก็จะมั่นใจนะครับ ถ้าน้ำเสียงเราออกมาอ่อยๆเนี่ย มันฟังก็จะรู้ครับว่าเออคนนี้มันไม่มั่นใจนะครับ เราก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าคนที่พูดออกมาแล้วมีเสียงหนักแน่น พูดแล้วฟังแล้วเข้าใจเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันก็มีมากขึ้น ซึ่งทักษะนี้เราสามารถนำไปหาเงินนะครับ ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่มีใครมาแทนที่เราได้ เพราะว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำเสียงแบบนี้นะครับ character แบบนี้เนี่ยมีคนเดียวนะครับ จะให้ Copy จากเซินเจิ้นมานะครับทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เริ่มสร้างตัวตนนะครับ ฝึกทักษะในการออกหน้ากล้องฝึกพูด ฝึกอะไรก็ได้ครับที่เรามีอยู่คนเดียวในโลกนะครับที่ทำได้ ก็เริ่มต้นนะครับ เก็บสะสมเพื่อนเข้ามาอยู่ใน Facebook Profile กันได้เลยนะครับ พอมีคนสักพันห้าพันนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นผลตอบรับนะครับ ว่าสิ่งที่เราได้ทำมานะครับ มันเริ่มออกดอกออกผลนะครับ เราสามารถให้คนเหล่านี้นะครับ ไปตามเราใน YouTube ไปซื้อ Product ที่เราแนะนำนะครับ ซื้อ Product สินค้าของเราเองนะครับ และพิเศษเลยก็คือนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะออกสินค้าตัวนึงนะครับ ที่สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยไปช่วยโปรโมทนะครับ ในลักษณะของ Affiliate ก็คือในนามตัวแทนนะครับ เพื่อนๆเอาสินค้าของผมเนี่ยไปโปรโมทกับเพื่อนๆที่อยู่ในโปรไฟล์ที่เราไปหามาได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ